สวัสดีทุกทุกท่านครับ วันนี้นะฮะกลับมาพบกับ BY Station ครับ วันนี้ฮะ BY Station ของเราครับ จะมาแนะนำนะฮะมาสอนวิธีการใช้งานฮะ Option File นะครับของทาง Pro Evolution Soccer สองพันสิบเจ็ด นะครับ ในการนะครับเปลี่ยนนะฮะพวกโลโก้การแข่งขันนะครับโลโก้ทีมนะฮะรวมไปถึงเสื้อผ้านะฮะของนักเตะด้วยให้ตรงนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาทั้งหมด นะครับซึ่งภาคนี้เนี่ยมันจะง่ายกว่าภาคที่แล้วนะครับ เพราะว่า ไฟล์ที่ทำมาเนี่ยมันสามารถลงให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ การใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ และในส่วนไฟล์นะครับ ผมได้เตรียมไว้ให้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะ ดูการเตรียมไฟล์กันในช่วงท้ายคลิปนะครับ นะฮะและสุดท้ายยังไงก่อนเริ่มนะฮะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ หรือว่า ไปทำให้ทุกๆท่านนะฮะเล่นเกมสนุกขึ้นนะครับ ผมรบกวนนะครับ ทุกๆท่านช่วยกด Like กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ช่อง BY Station ของเราด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะในการ ทำงานต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูการทำพร้อมๆกันครับ นะฮะเข้ามาในเกมครับ ในการใช้ Option File นะครับ เราเตรียมไฟล์ลงในแฟลชไดรฟ์ฮะเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับช่อง ยู เอส บี ของทางเครื่อง PlayStation นะครับ แล้วก็เข้ามาที่โหมด Extra นะครับ แล้วก็เข้า มาที่ Edit นะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนเข้าไปที่ Edit นิดนึง ผมแนะนำนิดนึงว่าภาคนี้นะฮะเขาจะมีตัว Apply Live Update ด้วยนะครับสำหรับใครที่ซื้อแผ่นมาแล้วนะครับ ตัวมันยังไม่ตรงนะฮะ กดเข้าไปตรงนี้เลยฮะ มันจะอัปเดตนะฮะ ตัวการซื้อขายเปลี่ยนทีม การยืมตัวอะไรเนี่ย ให้ตรงกับปัจจุบันนะฮะ เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ เนี่ย Live Update นะครับ ตรงนี้นะ ผมกดไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ทุกตัวก็อัปเดตปัจจุบันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนการใช้ Option File นะครับ ในส่วนของ Edit ครับ เข้าไปเลย นะครับ เรามา ที่ Data Management นะฮะ แล้วก็เข้าที่ Import Export นะฮะ ผมอธิบายนิดนึงคือมันจะมีสองส่วนนะครับ ส่วนทีมกับส่วน โลโก้เนี่ย ในส่วนของโลโก้เนี่ยอาจจะต้องทำเองก่อนนะครับ ก็คือ import image นะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่ competition emblem นะฮะ ตรงนี้ เลือกแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบเข้าไป อ่า ในไฟล์ที่ผมจะมีให้ก็จะมีในส่วนของ ตรงนี้ไว้แล้วนะครับ แต่ว่าการวางอาจจะกระจัดกระจายนิดนึงนะฮะ ผมแนะนำนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้ เล่นกันทุกลีกเนี่ย อาจจะเน้นไปที่ลีกที่เราสนใจนะครับ แล้วก็เลือกนะฮะ เลือกไปเลยครับ ที่เป็นลักษณะของการแข่งขันนะ แต่ที่เป็นเสื้อทีมก็ข้ามไว้นะครับ อ่าผมลองอันเนี้ยให้ดูสักสิบสองอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็กดโอเคพอเลือกเสร็จแล้ว มันก็จะมีเยอะกว่านั้นนะฮะเราลองดู เอ เอฟ ซี อะไรเงี้ย ถ้าใครขยันก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับทำให้หมดนะฮะ <coughs> แต่ตัวส่วนตัวผม ใช้เฉพาะตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดโอเค นะฮะ มันก็จะ import data เข้าไปนะครับ พอ import เสร็จแล้วครับ เรากดออกมาฮะ กดกด X ออกมาฮะ แล้วเราก็มาเลือกที่ competition ครับ การเปลี่ยนนะฮะก็คือเรากดเข้าไปเลย ตอนนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้พอเราเปลี่ยนแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนก็จะเป็นลีกแบบนี้นะฮะ เราเข้าไปครับ กดเข้าไปนะครับ คลิกเลือกครับ ที่ตรงนั้นนะฮะ สามารถเปลี่ยนชื่อได้ นะครับ เข้าไปเปลี่ยนชื่อได้นะฮะ แล้วก็กดที่ emblem ตรงนี้นะครับ แล้วก็โหลดนะฮะ ไฟล์ที่อัปโหลดแล้วก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอันที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนให้ดูนะครับ อิตาลีแล้วกันนะฮะ ที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนอ่าดิวิชั่นสองเงี้ยของอิตาลีนะฮะ กดโหลด ไม่ได้โหลดเข้ามา สเปนแล้วกัน โหลดเข้ามาแน่ นี่นะฮะ โอเค นะครับจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ตามความขยันของท่านเลยนะครับ ก็จะมีให้เลือก ทุกแทบจะทุกอันนะฮะ เอ เอฟ ซี อย่างเงี้ยนะครับ ลองทดลองเปลี่ยนอีกอันหนึ่ง อ่า อย่างนี้นะครับ การเปลี่ยนในส่วนของโลโก้ทีมนะฮะ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ลองเลือกเลือก Import ที่เราต้องการเข้ามาดูนะฮะ หรือถ้าเรา ไม่ได้เล่นทุกลีก เน้นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ประมาณนี้นะฮะ โหลด C ตัวนี้มาแล้วก็ ทำการแก้ไขได้เลยนะครับ อ่า ต่อไปครับ จะเป็นโหมดของทีมนะครับ ในส่วนของทีม นะครับ ทีมเข้าไปที่ Data Management เหมือนเดิมครับ ทีมนี้คือจะเปลี่ยนโลโก้ทีมนะฮะ แล้วก็เสื้อนะครับของทีมนะฮะ ทุกๆชุดนะครับ เข้า Import Export เหมือนเดิมครับ อันนี้จะเข้าที่ Import Team นะครับ กดเลือกแฟลชไดรฟ์เช่นกันนะครับ จะมีไฟล์ให้เลือกเลยนะครับ โดยที่มันจะเปลี่ยนให้เราเสร็จเลยนะครับ ตัวย่อที่เป็นตัว B ครับ คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ ติ๊กผมแนะนำให้ทำเป็นทีละลีก เพราะว่ามันจะได้ไม่ไม่ error นะครับ ก็คือติ๊กไปได้เลยนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยตัว B ไล่ติ๊กไปเลย ให้ครบเลยนะครับ บี อาร์ คือลีกบราซิลนะครับ ถ้าใครไม่อยากทำก็ก็ไม่ต้องเลือกตรงนี้นะฮะทำที่ทำทีละลีกที่เราต้องการทำนะครับ บี อาร์ คือลีกบราซิลนะครับ ตัว I คือลีกอิตาลีนะฮะ อิตาลีก็จะมีรู้สึกจะมียูเวนตุสทีมหนึ่งแหละที่ที่ที่ไม่ได้นะครับ ตัว L คือสเปนนะฮะ สเปนจะมีบาร์เซโลนาทีมเดียวบางที่ที่ตรงนะฮะ อ่าเราทำทีลีก ตัว B ผมครบแล้วนะครับ ก็กด next ไปได้เลยฮะ ตรงนี้กดโอเคไปเลยนะครับ มันจะจัดการลงให้เราเสร็จเลยโปรแกรมนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเลือกเหมือนโลโก้เมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับชุดทีมนะฮะ มันก็จะเปลี่ยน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 ให้เราไปได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะพอมันเสร็จมันก็จะบอกว่า finish แล้วนะครับทำเรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้ก็ไม่นานนะครับมีทุกทีมครบนะฮะ โดยที่อังกฤษตอนนี้ที่เขาซื้อลิขสิทธิ์มาก็จะเป็นอาร์เซนอลนะฮะ กับลิเวอร์พูลนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ ลีกอื่นๆก็จะทำแบบนี้เหมือนกันนะพอทำอันนี้เสร็จแล้วก็กด import เข้าไปใหม่แล้วก็เลือกที่เราต้องการนะฮะ ตัวอิตาลีก็เลือกแค่ตัว I สองตัวนะฮะ แล้วแนะนำไว้ทำทีลีกจะได้ไม่งงนะครับ โอเคฮะพอมันเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เรากดโอเคเข้าไปนะครับ มา เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนิดนึงฮะว่าที่เราทำไปมันเป็นยังไงบ้างนะครับ กดที่ทีมนะครับโลโก้เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เข้ามานะครับนะฮะตอนนี้โลโก้สโมสรนะฮะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูที่แมนยูแล้วกันเนาะทีมมหาชนนะฮะแต่ในส่วนของผู้จัดการทีมนะฮะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ จะมีเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวจะมาอัปโหลดให้เพื่อนๆได้ทราบอีกทีนึงนะฮะในส่วนของเสื้อนะครับ ก็จะมาเลยทุกทุกตัวนะครับลักษณะนี้นะครับ คราวนี้ก็จะตรงนะฮะสโมสรตรงทุกทีมนะครับ เราก็ไปทำอย่างนี้อีกเหมือนกันนะฮะกับที่อิตาลีนะครับ เนี่ยยูเวนตุสนะครับ สเปนนะครับ ก็จะ ตรง นะฮะ ตามทีมปัจจุบันนะครับ อันนี้ของเรอัลมาดริดนะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวขั้นตอนนี้ฮะเรามาดูวิธีนะครับการเตรียมไฟล์กันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะ แนะนำนะฮะให้ใช้แฟลชไดรฟ์ว่างๆสักตัวหนึ่งนะครับมา format นะครับ ให้เป็นแฟลชสามสิบสองนะครับ ให้เป็นแฟลชไดรฟ์เปล่าๆไปเลยนะฮะเพื่อจะได้ไม่งงกับไฟล์อื่นๆที่เรามีนะครับหลังจากนั้นครับ กด ดาวน์โหลดตามลิงก์นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ไว้ที่ด้านล่างของวิดีโอนะครับเข้าไปดาวน์โหลดนะฮะซึ่งพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับท่านจะได้เป็นลักษณะของไฟล์ แบบนี้มานะครับ แตกไฟล์นะครับได้เป็นไฟล์จุด rar นี้มานะจากนั้นเราแตกไฟล์นะครับก็จะได้เป็นโฟลเดอร์ของ BY Station นี้มานะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะฮะ แตกไฟล์ก็จะได้หน้าตานี้เข้ามาเลยนะครับ กดเข้าไปในโฟลเดอร์ครับ Copy ไฟล์ตัวนี้ฮะเข้าไว้ในแฟลชไดรฟ์ที่เรา format ไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เพียงเท่านี้ฮะเราก็จะมีไฟล์นะครับเหมือนเมื่อสักครู่นี้เวลาถ้าเกิดเราเอาแฟลชไดรฟ์พอ Copy เสร็จแล้วฮะเอาแฟลชไดรฟ์เข้าไปเสียบใน PlayStation สี่ ของเราครับก็จะมีเป็นไฟล์ลักษณะที่ผมที่ผมเห็นเมื่อสักครู่ที่เราดูในคลิปกันได้เลยนะครับก็ทำตามขั้นตอน เหมือนที่กล่าวมาในทีแรกนะครับ เท่านี้ทุกท่านก็จะมีโลโก้นะครับการแข่งขันโลโก้ทีมนะฮะที่ตรงตามปัจจุบันความเป็นจริงแล้วนะฮะยังไงในส่วนของผมเนี่ยไฟล์ที่มีเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มันก็จะเน้นไปที่ลีกดังๆนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้อิตาลีสเปนนะครับเพราะว่าผมจะเล่นอยู่เท่านี้นะฮะไม่ได้เล่นไปมากกว่านั้นนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณมากๆครับ
พบกับเกมการ์ตูนแอปพลิเคชันรีวิวใหม่ๆได้ที่ YouTube Channel BY Station อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง BY Station ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ